มาดูนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ตกเยอะมากนะครับ นี่นะครับ น้ำที่อยู่ในร่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คือมันจะเขาเรียกว่าดับได้นะครับ เดินน้ำซ้ายขวานะครับ นี่ก็แนววางแนวเทนะครับ เทพื้นนะครับ เทรีนนะครับ เพื่อที่จะวางเคิร์ฟนะครับ อันนี้เราใช้งานได้มาตรฐานมากนะทีมงานเราก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ ดูนะครับ ฝนตกนะครับ เนี่ย ผมเนี่ยกางร่มแล้วนะครับฝนตกนะครับ ก็ทีมงานก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขุดวางแนวท่อนีโอเดนได้แล้วนะครับ ท่อนีโอเดนก็มาแล้วนะครับ ทุกอย่างมันก็ครบแล้วแหละนะครับ แต่ว่าจังหวะมันโดนฝนนะครับ เครื่องจักรไม่ทันฝนนะ ก็เลยทุลักทุเลมากนะครับ จะใช้เครื่องจักรช่วยก็ช่วยไม่ได้นะครับ เดินมันจะเละนะครับ นี่นะครับ แนววางท่อเรียบร้อยนะครับ ท่อนีโอเดนก็พร้อมที่จะลงแล้วนะครับถ้าฝนทิ้งให้สัก3-4 วันนี้จบเลยนะครับ เนี่ย วางท่อเสร็จอะไรเสร็จนะครับ